มาปลูกสวนครัวผสมผสานนะคะ แล้วก็จะได้กินหลายอย่างนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้แม่นุชจะพามาเก็บพืชผักสวนครัวนะคะ เป็นลกๆอย่างนี้ก็เป็นสลัดนะคะ กินได้มีผักนะคะ เป็นผักนะคะ เป็นกินได้นะคะ เป็นสลัดนูสลีนะคะ เห็นลกๆอย่างนี้นะ ก็เป็นอาหารนะคะ ตรงนี้หน่อไม้ฝรั่งนะคะหน่อไม้ฝรั่ง ว่าเอาไปเลยเนาะ เป็นหน่อไม้ฝรั่ง บีทรูทบีทรูท ดีใจจังเลย เป็นหัวแล้วค่ะ เป็นหัวแล้วบีทรูทจะลองถอนลองดูนะคะนี่ หัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยดูสิคะ บีทรูท หัวไชเท้าแล้วก็มีนะคะ อันนี้ค่ะ หัวไชเท้าค่ะ เขาเป็นออกมาแบบนี้เลยนะคะ หัวไชเท้า หอมหัวใหญ่นะคะ ที่ปลูกครั้งแรกปลูกที่แรกเลยก็ก่อยแล้วนะคะ แต่ว่า จริงๆมันก็ยังไม่อันนี้นะคะ มันหนาวเริ่มมามันก็เลยก่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเก็บแล้วนะคะ ลูกนี้ ใบเขาตายแล้วนะคะไอ้ตรง ต้นเขาตายแล้วก็เก็บเอาเลยนะคะ ตรงนี้นะ ฟักทองนะคะ เดี๋ยวเอาไป ให้ดูเป็นหัวเล็กแต่มันเป็นหัวแล้วเนาะ ตรงนี้ อันนี้น่ะเห็นไหมคะ อันนี้ถั่วมีค้างมันเป็นลาย ล้นกระมังแล้วนะคะ จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ นี่ราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เก็บ มาปลูกสวนครัวผสมผสานนะคะ แล้วก็จะได้กินหลายอย่างนะคะ ปลูกอันละเล็กละน้อยนะคะ แล้วก็ ปลูกเพื่อ ลดรายจ่ายในครอบครัวนะคะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้พบวิดีโอใหม่ๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ